ไม่มีใครที่จะเก่งคนเดียว แล้วพาให้งานมันไปมันไปได้ มันต้องไปทั้งหมด ทั้งหมู่เหล่า ยิ่งเพลงคู่ ต่อให้อีกคนนึงร้องไม่เก่ง แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะพาเพลงนั้นไปถึงจุดที่พึงพอใจไม่ได้ สังเกตไหมว่าโซ่ได้พลาดไปหนึ่งเพลง ใช่ไหมเพลงกับของไอซ์แต่ขณะเดียวกันเพลงของโซ่กับเนสก็ยังได้อยู่ อาจจะไม่ได้เพลงที่สมบูรณ์แบบ มันไม่ได้ perfect มาก แต่ความพอดีซึ่งกันและกัน ความไว้ใจซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องบอก ความไว้ใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันเป็นส่วนที่จะทำให้เราจะทำงานร่วมกันได้ดี ถ้าเราปราศจากการไว้ใจซึ่งกันและกันแล้ว อย่างที่พี่บอกตอนนั้นเนี่ยบอกแคทว่าถ้าเกิดเรานอย เรามีความรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมฉันไม่สำคัญเท่านี้อะไรหรือเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย การที่มันเราไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันปั๊บงานมันจะเกิดอาการที่แบบว่าตึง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  ซึ่งมันเป็นในกองละคร ในกองละครใหญ่ ๆ คือพอมีคนเอ่อบอกว่าแต่ละฉันคือเขาก็ยังไม่เห็นบททั้งหมดหรอกเขายังไม่รู้หรอกว่าว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันมีส่วน